ถอยหลังหามือ
หกนี้ หามือเอง
สุดท้าย
แล้วก็เชียร์ย้อนหยังเชียร์ย้อนว่าอ้ายกรรชัยสิแตกบ่แตกหยังแตกเงินแตก
<laughs> แต่เสียทอง
แตกเงินบ่นี่
ทอง แตกเงินแตกทองต้องเอาเงินแตกออกจากบัญชีไปซื้อทองให้อีหลา
เออ
สิซื้อบาทหนึ่งหรือสองบาทหรือสามบาทขึ้นอยู่
แล้วสิ สิได้ สิได้ทองม้วนหรือทองแท้เด้
ขึ้นอยู่กับแฟนคลับ เอฟซีละ
ขึ้นกับแฟนคลับละบาดนี้
แล้วได้ข่าวว่าน้องตั๋นนำเสนอผลงานอีกหนึ่งเพลง เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
สั่นน้องสิขอเจ็บครับยังเขียนบ่แล้วดอกเขียนตอนนี้แล้วแต่ท่อนฮุก
เอ้ ยแต่ว่าอยากฟังเกินเกินท่อนฮุก
เป็นท่อนฮุกเนาะ
เอา
ขออนุญาตอ่าน
อ่า
ผมหัวจะเขียนแล้ว <coughs> สั่นน้องสิขอเจ็บเองฮับเอาความฮักที่อ้ายทำลายมันลงไป
อ่า
ถึงสิเจ็บหลายจนว่าใจมุนเป็นไง ก็อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำบ่ต้องรู้ตนกันอ้ายสิตั้งใจมีเขา ปล่อยน้องสาไปตามเวรตามกรรม ขอรับจบความเจ็บสิเย็บเอาใจที่ถูกย้ำสิแปะลมแปะตายไอ้กับบ่ต้องมาคืดดำเฮ็ดดีอำลำอำลำยังบ่พอบ่ สันน้องขอเจ็บให้ก็ได้
ปา
โอ้ขนขนลุกขน
นี่แค่ท่อนฮุกนะนะ
นี่นี่แค่ฮุกนี่แค่ท่อน
ครับท่อนฮุก
ป
เพิ่งเสร็จแค่ท่อนฮุกครับ
ฮุกเต้น
า
โอ้สุดยอด
เครียดไปหลายมือเลย
ว่าว่าอีหลีเดี๋ยวถามก่อน
ครับ
เป็นหยังต้องแต่งท่อนฮุกก่อน
อ่ามันแล้วแต่เพลง <coughs> บางที feel มันมันหาท่อน เอ หนึ่ง เอ สอง บ่ได้
อ่า
พอเราหาบ่ได้เราต้องมาหาท่อนเด็ดก่อน
เอ่อต้องต้อง
แล้วค่อยไปเติมเอาทางหน้าทางหน้าแม่นครับ
พูดถึงว่า
มันเป็นเทคนิคของแต่ละคน
มันเปิดแล้วแต่เพลงเฮาว่า
แล้วแต่ feel ตอนนั้นเรามาอิหยังมาก่อน
เฮา เฮาเปิดท่อน B หรือท่อนฮุก
แม่นครับ
หรือว่าท่อน A ได้
แม่น
อยู่ที่จังหวะ
แม่นครับ
แล้วจังค่อยไปไล่เรียงใหม่
แม่นตอนแรกเราคือการเขียนเพลงของผมคือตอนแรกก็คือหาท่อน A ก่อนนั่นแหละแต่ว่าคันมันบ่ได้ก็ต้องมาหาฮุกก่อน
อ่า หาหก
แล้วค่อยไปเติมเอาทางหน้าครับ
โอ้นี่ล่ะอีกอีกกรรมวิธีหนึ่งของนักแต่งเพลง
ว่า feel บางเทื่อคำคำที่มันขึ้นมาในหัวคือ มันเหมาะสำหรับการอยู่ท่อนฮุกก่อนนะครับ
ครับ แล้วบัดนี้พ่อสิถามเด้
ครับ
พ่อสิถามว่ากับผลงานเพลงผาชนะได้ที่เฮาแต่งไปนี่ภูมิใจเจ้าของบ่
ภูมิภูมิใจครับ เพราะว่าผมมันเป็นการขัดสนิมเจ้าของไหมครับ เพราะว่าผมตั้งแต่เป็นทหาร
เออ เออ
แล้วก็ปลดออกมาก็คือบ่ได้เขียนเพลงเลย เขียนเขียนอยู่เขียนแบบบ่ได้เขียนจริงจัง
เออ แต่ว่าคือคือตอนนั้นนะที่พ่อไปสัมภาษณ์ตอนอยู่ไสวะอยู่สระแก้วเนาะ
ครับนั่นละมื้อแรกเลยที่เฮ็ดให้คนรู้
เออ มื้อแรกที่พ่อสัมภาษณ์ แล้วจังคนยังมาฮู้ว่าตั๋นแต่งเพลงให้กับค่ายนั่น
ครับอยู่อรัญมื้อนั้นจำได้เลย
เออ พ่อเป็นคนสัมภาษณ์คนแรก
ครับ
แล้วเขาจังมาฮู้ว่าตั๋นคือคนเขียนเพลง
ครับ
บัดนี้ จากประสบการณ์ที่ตันสะสมมาก็บ่มีไผฮู้เลยว่าตันเขียนเพลงมาโดนแล้ว
อ่าตั้งแต่อายุสิบเก้า
แม่น
สิบเก้าสิบเก้า
ไลฟ์สดบ่
ยี่สิบ
เออ
ปีนี้ก็เข้าปีที่สี่
คือมาหลังเวที
แม่น บัดนี้ พ่อว่า ตันอาจสิเบิ่งแล้วพ่อก็เบิ่งแล้วคือกันแต่พ่อนี่เบิ่งจนจบเพลงแล้วก็แถมเปิดฟังอีกต่างหาก
ครับ
เปิดฟังแบบ master
ครับ
เพราะว่าจังได๋โตก็ดังว่ะ สุดบ่อยู่อีหลี
อยู่ที่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่ง ตั้งแต่อ้ายกรรชัยแกทำกระแสแล้วกระแสที่แกทำ โพสต์มาเรื่อยๆมันมีกระแสได้เพลงผาชนะใด
ครับ
อืม
แล้วก็แกโพสต์ภาพมีแต่ภาพสวยๆนะ แล้วมันนี่ โพสต์ teaser title ออกมาแค่ใกล้ก็ม่วนแล้ว
ครับก็ได้มีโอกาสไปเบิ่งเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี นะครับ อยู่ที่สตูดิโอของพี่เพียว
มื้อนั้นก็
บอกเลย <laughs> ขนลุก
มื้อนั้นก็โอ้ เนาะ
<laughs> ครับ
พอเบิ่ง master เต็มมาได้
ครับครับ
ขนลุกเลย
โอ้เสี่ยบี้ดู
แล้วก็
master เต็มแล้ว
ดู master เต็มแล้ว
แต่แต่ผมยังบ่ได้เบิ่งดอกไปเบิ่งแค่ตอน
โอ้
เบิ่งเบิ่งจบแล้ว
ตอนนั้นเขาเจ้า
แล้วแล้ว
บ่เนี่ย
จบแล้วบ่ค่ะ
แล้วผมมองว่าผมน่ะได้ออกในมิวสิกวิดีโอมากกว่าเบาเอกอีก
เออเขาว่าเขาว่าเป็นพระเอกพุ่นเด้นี่
บ่บ่เอก เป็นพระเอกผมได้ดิ
หมอเบาเอกเขาเป็นพระเอกแต่ผมน่ะเป็นตัวประกอบ
เออ บ่าวเอกเป็นเออแต่ว่าได้ออกหลายกว่าเขา
แต่ตัวประกอบนี่ได้ออกมากกว่าเบาเอกอีก
เนี่ย <laughs> ผู้เนี่ยได้ออกหลายกว่าเขา
มากกว่าสองวิอ่า
เออ
ได้ออกหลายกว่าหมู่นี่
แต่ว่า
ดาราเลยเยอะค่ะ
อันนั้นอันนั้นเราเราแค่ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ได้รอชม
อืม
อ่า
แต่ไอ้คำว่ารอฟังนี่ พอเสือว่าจังไหนตันดังแท้แน่นอนกับบทเพลงนี่ที่ตันแต่งออกมา
ดังเลย แม่น
แมน
เมื่อกี้นี่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ฟังสุดยอด
อ้ายกรรชัยกับสีมาดังย้อนตันต้อนเถ่า
นั่นตันนี่แหละ อ่า
เออ
โอ้ดังดังเท่านี้ละ
อีหลี
บอกเลยว่าเพลงเพลงนี้เอาตรงๆคือกดดันอยู่เดะ เพราะว่าผมหัวแต่กลับมาเขียน
อ่า
ห่างไปประมาณสี่ห้าเดือนครับพี่น้อง
ครับ
บ่ได้เขียนเพลง แล้วก็ มันเป็นกลอนลำแหมมันบ่แม่นเพลง
เออ บ่แม่นเพลงแนวอินดี้
<laughs> เป็นกลอนลำแหมครับ มันยากเดะ
แม่น แล้วบัดนี้
จะมาต่อกันกับท่อนฮุกเฮาเนาะ
แม่นแม่นครับพ่อมันบ่ได้ แค่สองสามท่อนแล้วก็กลับมาหม้องเก่าก็คือมันไปเลยแหม
อืมมัน แม่น มันไปเรื่อยแม่น
ได้ได้ฟัง master เต็มไป
อ่าฟังฟังแล้วฟังแล้วครับ
เต็มเต็มเลยใช่ไหม
เต็มเต็มแล้ว
อยากเปิดให้ตันฟังอีกรอบหนึ่ง
ไม่ไม่แต่ master ยังแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเป็นแค่ยังไม่ mix แล้วก็เป็นแค่
อ้าวเดี๋ยวพอ
เอ็ม พีสาม
จบคลิปนี้พ่อจะไปเปิด master เต็มเต็มแบบ master
เออแล้ว
อันนี้ให้ตันฟังเลยกับเครื่องเสียง
เออ
ให้ตันฟังเลยว่าดนตรีก็สุดยอด
ใช่
โอ้ดนตรีสุด
ดนตรีดนตรี
ดนตรีจาก
ยอดอีหลี
สุดยอดยอด
อาจารย์บุญหลงนี่
แม่นครับ
เออแม่น
ผู้ยอดรวยก็ยอดรวยเถอะ
อ่า
แม่นเอา
ถามมาเจอผาชนะได้กับผู้ยอดรวยใส่กันโอ้สงกรานต์มนตรึม
ฮะพูด
ตึม
ระวังหน้าผากับคู่เนาะ
อ่า
ระพักพูด
เขาเจ้าอยู่ใกล้กันตัว
เออก็อยู่ไกล
อ่า
อยู่คนละอำเภอ
กันเนาะ
อยู่ก็อำเภอเสือ
<laughs> คนละอำเภอ
แล้วเมื่อนั้น เมื่อนั้นไปห้องอัดที่ว่าพอพอกัน
มื้อนั้นไปห้องอัดเด้
ครับ
ใช่ไปอะ
อืม
เสียงดนตรี
นี่นี่นี่เบิ้งเบิ้ง
มวนคัก
ขนลุกอีหลีเด้บ่แม่นว่านั่นเด้
ขนลุกเลยเห็นบ่เสียบีขนลุกค่ะนี่นี่เสี่ยบี้ขนลุกค่ะ
เออ ผมบอกเลยเลยว่าถ้าผมขนลุกเนี่ยน้องน้องตันเพลงนี้ดังแน่นอน
ค่ะ แม่น
ดังดัง
ดังทั่วประเทศ
ไหม
บ่เพลงมันหันนี่ก็สุดยอด
แน่นอน
เนาะ
เด้
เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้เมื่ออายฟังนำ
ดัง
ค่ะค่ะ
อืม
เพลงเพลงเพลงว่ายังบ่บอกว่าเพลงผู้ใดแต่ว่าทุกเอ่อทุกคนน่าน่าสิเดาออกอยู่
ดังอีหลี ท่าน
อ่าแต่
ค่ะ
นะครับ
ตันบ่ท่านได้บอก
ท่านได้บอกว่าผู้ใดสิร้อง
แมนผมได้จะเป็นเจ้าของเพลง
อ๋อเนี่ย
ครับ
เจ้าของเพลงนี้อันต่อไปโอเค
แต่ว่าบทเพลงนี้ เพิ่นอยากห้องย้อนว่าผาชนะได้เด้
จากใจเสี่ยบี้ครับ
เออ
อ่า
เพิ่นอยากได้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าผู้ใดเขียนเพลงภาชนะใด
อืม
ก็มีคนไปบอกเราบัดนี้เราก็มาบอกว่าให้เพิ่นแต่งให้ให้เราแหน่
อืม
อ่า
อืม
เออโอ้
เพิ่นอยากได้
เอาเพราะเพิ่นอยากได้เห็นว่า
เออ
เพราะว่าเพิ่นอยากได้เอาไว้
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เพราะว่า
ฮ้องเล่น
โอเค
อุบอุบไว้ก่อนว่าเพิ่นนี่ผู้ใดเป็นว่า
เอาไว้ก่อนอ่า
เพิ่น
เพราะว่า
เอออุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
นี่ผู้ใดเอาเอา
ที่ได้ฟังนั่นบ่ได้ฟังมามาเตอร์เด้ได้ฟังเพลงไก่ทำได้
ครับ ครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ไก่ใส่ดนตรีซื่อได้แล้วก็ดนตรีมันบ่
อ๋อ
แล้วก็คือ
แม่นเด้
เออ
ที่ตอนไปถ่าย
อืม
เอ็มวี ก็คือเพลงสด
ก็ตอนไปถ่ายเอ็ม วี
เสียงสดยังไม่เสียงสด
ยังเสียงสดแต่ไม่ใช่ดนตรี
ค่ะ
ครับ
แท้เป็นดนตรี
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่
อ๋อ
ไกด์
demo
ดนตรี
ตอนตอนตอนไปถ่าย
ใช่ครับ
เดโมเฉย
เอ็ม วี
ๆ
ใช่ครับ
เออเป็นดนตรีไกด์แต่
อืม
อืม
พอฟังดนตรีสดบวกกับเสียงร้องสดป
เอ็ม วี
เออ ป๊าด
าด
โอ้ม่วนนี่สิพี่ม่วนนี่หลี
พ่อ พ่อขี่รถจาก
เพลงผาชนะใดนะ
จากจากไสก็มันโอ้
งานนาเยีย
นาเยีย
นาเยียดูงานนาเยีย
น่าเยี่ย
ขี่รถจากนาเยียกลับมาสุรินทร์รัตนะโอ้เป็นเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงอะ
ฟังวนวนไป
นั่งฟัง
วน
แบบ
วน
ไปวนมาวนไปวน
เออวนไป
เนี่ย
มาวนไปวนมาจนแบบเฮ้ย
อ๋อ มีท่อน
จนจะร้องได้เห็นมั้ย
มี มีไอ้ช่วงไอ้ท่อนหนึ่งที่ว่า
บ่จนจนจนเฮาจนเฮานางคิดว่า
พ่อ พ่อกานต์ชัยอะ ร้องหลายรอบเลย
จนเฮานางคิดว่า
เรามักอ่าเราสิมักท่อนที่สองอ่ะ
เออไอ้ เออๆ
ทอด
เออ
ๆท่อน
สายตาระวัง
เด้
มือ
ให้บางเบิ
อวังเบิ
ด
เนี่ยเรา
ด
เออเรา
มักเราบอกว่าเรามัก
เออ
มักหลาย
ท่อนนี้
ช่องนั้นน่ะ
เรามักตอนนี้อีหลีเราบอกเลยว่าเรามักตอนนี้
วางเมิดวางเมิด
แล้วก็นี่ได้
ท่อนนี้
อาจารย์บุญหลงบอกว่าให้เยินเยินแน่เยินเยิน
อ๋อ
อืม
หา
ค่ะ แม่
ชนะได้
เออ
ออกแขกจังหน่อย
เอาแขกแขกเนี่ยจังหน่อย
ออกแขกจักหน่อย
แม่นครับ
อืม
เออบัดนี้
แม่นค่ะ
บอกเลยว่าเฮาฟังมาในรถเนาะเฮาก็คิดถึงว่าอู้
แตกแน่นอนแตกแน่นอน
ขนาดผู้ยอดรวยยังดังขนาดนี้เกิดสิบ่สี่สี่สิบล้านแล้วมั้ง
ผาเลย
คือ คือการใช้ต้องเสียเงินในบัญชีแน่นอนเลย
ฮะ แมน
เออ
แม่น
จังได๋อายกันใช้เสียเงินในบัญชี
จังไหนต้องเสีย
แม่น
หลี
ต้องเสียงานนี้ต้องเสีย
ค่ะ ต้องเสียเงินในบัญชีแน่นอนเลยค่ะ
บ่ต่ำกว่าแสนน่ะเพราะ
แม่นค่ะ
เออ
ว่าทองตอนนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ใช่
ครับ
โอ้ท้องแพงบ่ม
ใช่
อ๋อขึ้นบักคัก
นะ
บัก
แม่น
เลยครับตอน
คักเลย
เออ
แล้วเพิ่นบอกแล้วว่าถ้าหนึ่งวันสองล้านวิวแล้วติดหนึ่งมาแรงเสียแน่นอนให้อีลาสามบาท
แม่น เออ
อีหละโอ้อีสามบาทเลยว่า
แฟนครับเอ
สาม
บาทนี่โอ้
ฟซี
บาทเลยบ่
ไม่
ซอยกันตัว
เออแม่นๆ
ซอยกันตัวพี่
ซอย
ช่วยกันเด้อ
น้องเอ้ย
กันตัว
เอฟซีค่ะช่วยกัน
ซอยกันซอยกันน้อง
ซอยกันดันยอด
ซอยกัน
ดันดัน
วิว ซอยกันดันยอดกดไลค์กดแชร์ตัว
ค่ะแม่น
คอมเมนต์แม่นำแน่
นี่ผู้แต่งครับผม
คอมเมนต์ไว้อย่างไหนติบ่อยากเสีย
เออ
บักตันนี่นะ
เออ
นี่นี่
บักตันนี่
เบิ่งตันนี่
นี่ผู้แต่ง
ตี
นะว่าติ
ครับนี่
คนในวงสนอนี่ตี
เออ
สิแต่งเพลง
แต่งเพลงในขนาดนี้
ตอนแรก ตอนแรกอาจารย์ตันอาจารย์ตันผู้ใดอาจารย์ตันวะ
เออ อาจารย์ตั๋นนี่แสดงว่ามีประสบการณ์แบบโอ
เออเพราะว่า
นี่แหละ
้นี่อาจารย์ตั๋นนึกว่าเฒ่าแล้วนะ
โอ้อาจารย์ตันโอ้
อาจารย์ตั๋นน่ะ
เอออาจารย์อาจารย์นึกว่าเฒ่าแล้ว
โอ้ย
ก็บ่ส่วนมากเขาเจ้า
ต่อไปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพ่อจะไปเอิญลูกได้มันต่อไปพ่อจะเอิญว่า
เออเป็นอาจารย์
อาจารย์ครับ
โอ้ยอย่าว่า
เอออาจารย์ครับ
พ่อฝากเนื้อฝากตัวอาจารย์ด้วยนะคร
อาจารย์คะ
เอัอ
บ
ยังออนไลน์ครับ
จะให้เดินทางพ่อเดินทางไปไหนก็ให้พ่อ
ยัง
ติดสอยให้อาจารย์นะเด้อ
ไปด้วยนะครับเอออันไหนที่อาจารย์ตันเขียนไม่ได้พ่อจะเขียนให้แล้วอาจารย์ตันที่ท่องมาพ่อเขียนเป็น
เออ
อืม
ลายมือพ่อแล้วก็เก็บลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ
เออ แต่แต่แม่ไปฟังแล้วมื้อในห้องอัดอะ
โอเคครับฝากคลิป
ครับ
ขนาดแบบเสียง
นี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
มีจังไอ้ช่วง ช่วงไอ้ที่ว่าตัน